ดูนะคะว่าหนักขนาดไหน ดูนะว่าหิมะตกขนาดไหนดู ดูดูดู ดู อ่ะดูสิ ดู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  ตกแบบอือ ไม่มีมองตาเลยดูดูดู ดู สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันที่ร้านมือสองอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปไหนค่ะ มาที่นี่ค่ะ มาเดินดูของไปเรื่อยเปื่อยนะคะ จาม หาชุดให้ Thaila สวยๆ นางไม่ชอบสีชมพูแล้วนะ นางชอบสีดำๆตอนนี้นางพฤติกรรมเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนเปลี่ยนชุดวันละสี่ห้ารอบหกรอบสิบเป็นสิบรอบต่อวัน เดี๋ยวนี้ ใส่ชุดเดิมไปโรงเรียนสามสี่วันจนคุณพ่อบอกว่าอย่าใส่ชุดเดิมได้ไหม แต่ว่าเราซักให้ทุกวันนะ นางถึงยอมไปเปลี่ยนถ้าคุณคุณพ่อบอก ใส่ชุดเดิมทุกวัน ไอชุดที่เขาไปซื้อมาวันนั้นนะที่ว่าสวยๆสีเข้มๆอ่ะ นางใส่ไปโรงเรียนทุกวัน เราบอกว่าอย่าใส่ได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม อย่าใส่เดิมๆนางไม่ฟัง จนคุณพ่อบอกอย่าใส่ชุดเดิมนางก็เลยขึ้นไปเปลี่ยน แต่เราอะซักให้นางซักให้ทุกวันเลย เพราะเห็นว่านางชอบ <laughs> ก็เลยถามเธอไม่อายเหรอเธอไม่อายเหรอเวลาไปโรงเรียนอ่ะคุณพ่อเออไม่ใช่เวลาไปโรงเรียนไม่อายเหรอใส่ชุดเดิมๆเพื่อนไม่หัวเราะเอาเหรอบอกว่าเพื่อนไม่สนใจเขาหรอก <laughs> ของบางอย่างก็ไม่ได้ถูกนะร้านมือสองอ่ะ ยิ่งของมียี่ห้อแบบนี้นะ Guess อะไรนี่นะ แทนที่มันจะสิบเหรียญนะไม่ใช่นะจ๊ะเกือบยี่สิบเหรียญเด้อ ของมียี่ห้อไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าถูกเด้อถึงจะเป็นร้านมือสองของมียี่ห้อก็แพงเด้อ บางทีแพงกว่ามือหนึ่งอีก <laughs> นี่เมื่อกี้ได้เครื่องปิ้งขนมปังมา ไอเราก็นึกว่าจะสักห้าหกเหรียญที่ไหนได้ดูป้ายสิบสามเหรียญ สิบสามจุดเก้าเก้าราคาเท่ากับของมือหนึ่งเลยเด้อไม่ใช่ถูกเด้อ <laughs> แต่ว่าเห็นมันน่ารักอันเล็กๆดิไม่ใหญ่เทอะทะ รองเท้าจ้ะ มีส้นด้วย รองเท้ารองเท้า ใส่บนหิมะ นี่เหมือนจะสวยนะคู่นี้ โอ้ย ยังดีอยู่ไหมนี่ ไซส์อะไรเนี่ย สามดอลเอง เหมือนจะสวยนะ มัน มันแบบ มันดูกระชับดีด้วยนะ เออ ยี่ห้ออะไรเนาะ สามดอล สี่ดอล สามจุดเก้าเก้า ร้อยหนึ่ง <laughs> เอาไหม มือสองแต่ดูดีอยู่นะ Made in China แต่จับดูมันมีคุณภาพ เหมือนจะดีแต่ว่ามันก็ลอกเลยนะตรงนี้ ใส่ไปไหนดีวะ ใส่ไม่ได้จ้า ใส่ไม่ได้ ใส่แล้วเดินแล้วพลิกจ้ะ <laughs> ยืนแล้วพลิกเลยจ้ะ ไม่ดี เหมือนจะดูดีแต่ไม่ดี ใส่แล้วไม่ดี โอ้ส้นสูงมากเลย ก็อยากใส่ส้นสูงนะ แต่ว่า <laughs> นี่มันสูงเกินไป เดินในหัวทิ่ม อันนี้บ้าง โคตรบูทเลยวันนี้ ซอยนี้ บูททั้งนั้น เอาคู่ไหนดีจ๊ะ คู่นี้เหมือนจะสวยนะ หิมะจะตกหนักแล้วจ้ะ หลังจากละลายก็จะตกอีกแล้วจ้ะ ดูอย่างนั้นแหละไม่ซื้อหรอก เยอะแยะมากมายที่บ้าน พอแล้ว <laughs> มีเยอะเกินละ พามาดูเฉยๆจ้า ของมือสองจ้า สักคู่หนึ่งไหม กระเป๋ากระเป๋า ไม่ค่อยเจอของมียี่ห้อหรอกกระโปรงกระเป๋าไม่มีหรอกมั้งหลุยเลยเลยอย่าถามไม่มีหรอก <laughs> หลุยไม่มาตรงกองนี้หรอกต้องอยู่ในตู้นู่น กระเป๋าอะไรแพงเชียว สิบห้าเหรียญเห็นแบบนี้สิบห้าสิบหกเหรียญเด้ไม่ถูกเด้อ เชื่อไหมว่าเดินซอยนี้เริ่มจะจามอีกแล้วน้ำมูกฟุดฟัดฟุดฟัดอีกแล้ว <laughs> รองเท้าดูรองเท้าให้ลูกสักคู่ บูท แจ็คเก็ตกัน นี่ยี่ห้อนี้เด้อโคลัมเบียเด้มือสองเด้อขนาดมือสองนะ สามสิบสี่จุดเก้าเก้ายังไม่บวกภาษีอีกเด้อ ไม่ถูกเด้อ ขนาดเก่านี่เก่ากึกเลยนั่นแหละแต่สภาพมันยังดีอยู่นะ เพราะว่ามันไอ้ยี่ห้อนี้มันตัดเย็บดีนะมันไม่มีอะไรฟุ้ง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 ฟิ้งฟิ้งไม่มีนะ เออมันไม่มีขนฟุ้งฟิ้งลอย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 ล่องนะ ขนาดมือสองสามสิบห้าเหรียญมันแพงไปนะเราน่าน่าจะยี่สิบเหรียญนะมันแพงไปนะสำหรับมือสองเราว่านะ ถึงจะยี่ห้อก็เถอะแต่มันแพงไป เออไม่ใช่ถูกเด้อร้านมือสองที่เนี่ย ดูยี่ห้อนี้บ้างนะอะไรวิลเลียมอะไรเนี่ยไม่ไม่รู้จักไม่ค่อยรู้จักแต่แพงกว่าอ่ะ สี่สิบสี่จุดเก้าเก้าแพงมาก แพงมาก เสื้อหนังกับเสื้อขน fur สวยนะเนี่ยมือสองแต่ สีมันสวยนะแต่ว่ามันมันแบบ มันใช้งานใช้งานมานานแล้วมันแบบมี มีตำหนิแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นลายอะ ลายแตกงาแล้วอะ แต่มันสวยมากเลยนะออกแบบสวยมากเลยเราลองแล้วดูดีนะเนี่ย แต่ขนาดมือสองยี่สิบเหรียญเลยนะ อืม เป็นหนัง เป็นหนังแล้วก็เป็น fur ด้วยขน fur ข้างในมั้ง สวยนะ แต่มันมันมันใช้งานมานานแล้วอะแต่มันไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะ แต่มันเป็นหนังนะเขาบอกมันเป็นหนังแต่ไม่ได้บอกเป็นหนังอะไร สวยนะเนี่ย ออกแบบสวยมากเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ในกล้องไม่ค่อยสวยนะแต่ดูในกระจกนี่สวยมากเลย กระจกนี่สวยมาก แต่เอากลับบ้านแล้วแบบกระจกส่องแล้วสวยเอากลับบ้านแล้ว อืม สวยมาก ร้านมือสองจ้า ทำไมสวยอย่างนี้ สวยมากนะ แต่มันไม่มีแดด จ้า เดี๋ยว Welcome to Canada สวยมาก สวยมากสวยมาก โอ้ยสวยมาก สวยมากเลย เออ ดูสิสวยขนาดเลยอะโอ้ยไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา วันนี้เขา warning นะ heavy snow heavy snow warning today นะคะ snow จะประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรเลยนะคะ วันนี้หลังจากที่ละลายมาเป็นสอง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 อาทิตย์แล้วมั้งหิมะละลายอ่ะ แล้วก็ตกหนักเลยตกหนักมากเลยหนักมากหนักมาก มีลมด้วย มีลมด้วย นะคะว่าหนักขนาดไหน ดูนะว่าหิมะตกขนาดไหนดู ดูดูดู ดู มันตกใหม่ๆ มันไม่ค่อยหนาว หนาวเหมือนกัน แต่ยืนนานๆก็หนาวอยู่แต่ว่าถ้าตก หลายวันแล้วก็จะหนาว โอ้ โอ้ค่ะดูสิ ดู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  ตกแบบอื้อหือ ไม่มีมนป่าเลยดูดูดู ดู ไปกันค่ะ เออ ใช่ เออ เออเดินฝ่าหิมะ สนุกมากสนุกมาก ใส่หมวกหนากัน มากค่ะ สวยสุดๆเลยไปไม่ได้ ไปวิ่งมาเซลฟี่ โอ้สวยจังเลย สวยจังเลย โอ้โห โอ้ วันนี้จะมีรถกลับบ้านไหมเนี่ยจะมี Uber กลับบ้านไหมวันนี้ ตกขนาดนี้แบบเขาบอกเลยเขาไม่เขาไม่วิ่งนะ รถไม่วิ่งนะแท็กซี่ไม่วิ่งนะ Uber ไม่วิ่งนะ มันตกหนักเกิน ตกหนักมาก ตกมันไม่ตกธรรมดานะมันมีลมด้วยนะ น่าน่าจะ ข็งแล้ว หัวจะหลุดหนาวจนหัวจะหลุด ถึงแล้วจ้า Dog come to see me. Look the snow. Look. ดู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  ดูสิดูสิเขาบอกว่าวันนี้ตกหนักนะจ๊ะ หิมะจะท่วมสูงถึงสิบถึงยี่สิบเซนติเมตรวันนี้เผลอๆมากกว่านั้นนะเนี่ย เขา warning เด้อเตือนคำเตือนหิมะตกหนักจ้า หลังจากที่ละลายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ดูดูดู ดู ดู ดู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  ดูหิมะสิ ดูสิ ถอดรองเท้า เดินเข้าบ้านแทบไม่ได้ หิมะสวยมากเลยเป็นปุยนุ่มมากเลยตกใหม่ๆสวยจริงๆถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว บ้านแล้ว